แล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนฮะ
อ๋ออีกสี่ตัวครับเอาเก็บอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา เขาขายให้คนไหนเขาจะมาฝากขายหน้าร้านไงผมก็เลยเดี๋ยวช่วย
ขายเท่าไหร่
เขาตั้งไว้อยู่ที่5,000
ทั้งหมดเลยทั้งตัว
ไม่ตัวละ5,000มันมี5,000ใช่แต่ที่ซื้อมามันเก็บ
อันนี้มันเป็นลำโพง active นี่เหรอ
แต่มันทำเป็น wall ก็ได้เป็นมอนิเตอร์ก็ได้คือแล้วแต่เราปรับมันมีฟังก์ชันข้างหลังให้ปรับเยอะมากเอาเลยไหม
ต่อบลูทูธด้วย แล้วถ้า4,000โอเคเลย
ลองเดี๋ยวผมลองถามเดี๋ยวคุณก็ปล่อยหมดเลยสี่
ได้ผมเดี๋ยวผมรีวิวให้
เพราะตัวนี้มันจะ
อ๋อ โอเคค่ะมันทำอะไรเหรอคะ
อันนี้สังเกตว่าอันนี้เป็นหมอฟันนะครับทำฟันคนไข้ครับแล้วปรากฏว่า
ฮะ ทำไมอ่ะ อ๋ออ๋อมันทำฟันหรือว่ามันจะฆ่า
<laughs> ทำฟันนะแล้ว
นี่ คือ
คนไข้เจ็บ
อันนี้คือกระปุกออมสินเหรอ
ใช่ครับใช่ครับผมสินอันนี้จะสังเกตมันจะมีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับแล้วว่าคนไข้เจ็บฟันครับก็
อ๋อกระปุกออมสิน เฮ้ย
ไหน
นานไปแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ไปไหนแล้ว
หายไปแล้ว
อ้าวแล้วตังค์ไปไหนอ่ะ
อาจจะ ต้องไปสโลดูอีกที
นี่
อ๋อเนี่ยมันจะเป็นช่องเก็บ
โอ้ย
เอาลองใหม่ลองอีกที
ตังค์อยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอดูไม่ทันอ่ะ
เนี่ยแล้วมันเวลาแกะก็คือมันจะเป็นรูอยู่ข้างในก็แกะออกมาครับคือมันทำให้การเก็บเงินมันสนุกขึ้นนะครับ
อ๋อ ขออีกทีขออีกที
อ๋อมันหรือว่าลำบากขึ้น
การเก็บ เหรียญเนี่ย
มันจะมีรูอันนี้เดี๋ยวนะครับเนี่ย ตัวเอ้ย เดี๋ยวผมยังไม่ค่อยชำนาญเลยครับ
มันน่ากลัวมาก
ใช่ผมยังว่าตอนแรกไม่แน่ใจจะผ่านเซ็นเซอร์หรือเปล่าเนี่ย ต้องอยู่ดี อ๋อเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับมันจะเป็นกลไกมันจะค้ำแล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นเหรียญอยู่ข้างใน
มันดูออก มันออกแนวน่ากลัวเปล่า
แล้วเสร็จแล้วก็คนไข้ตกใจครับ
เออ
เนี่ยเหรียญตกไปแล้ว
อ๋อตกใจแล้วเหรียญมันก็เลยหล่นไปในนี้
หัวทิ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วมันก็ตกเก้าอี้ครับ
อ๋อไม่ใช่
นี่สุดเจ๋งตรงอันนี้
เฮ้ย
อ๋ออันนี้น่าจะอันนี้ครับตัวนี้ก็เป็น
เดี๋ยว อะไรเหรอ
แล้วมันราคาเท่าไหร่ครับนี่
เก็บ ตัวนี้โอ้ตัวนี้มันราคามันจะแรงนิดนึงครับอันนี้ครับ
อ้าวเนี่ยเอามีลูกค้ามา
อ๋อได้ครับอันนี้นะครับ คือ
อ๋อลูกค้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มาคืออ๋อมันไปค้ำไอ้ตัวนี้ข้างหลังขอโทษครับผม
อ๋อ
ตายแล้วเดี๋ยว
เอาลูกค้าเหาะลูกค้ามา
คือไม่ให้ซ้อมก่อนเลยนะมันจะเป็นแบบนี้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าว
เอาเอ้ยเดี๋ยว
เอาเขาเลยวางของเลยไปไหนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ
เปลี่ยนไปตัวนี้
<laughs>
มันจะทางเหรียญอาจจะเต็มครับไอ้ตัวนี้ก็แค่นี้ครับแล้วก็
อันนี้นางยักษ์
เหรียญเต็มแม่เลยได้ตังค์กิน
เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องมีอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวอ๋อตำแหน่งมันไม่ได้ครับอย่างนี้ครับ
<laughs> ตังหายตังหาย อ่า
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
มันไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรนี่เราทดสอบอยู่ทดสอบอยู่ทดสอบอยู่
โอเคงั้นเอาจริงเลยนะครับ นี
อ่า
นี่
่
ยังไงเห็นไหม
อีกทีอีกเหรียญหนึ่ง
เอาอะไรดีครับโทษครับ
บอกแล้วว่าเมื่อกี้ทดสอบอยู่ เฮ้ยทำไมมันหนักจังเลยอ่ะ
ไอ้ผู้นี้จะนัดละบาทครับ
มันเป็นเหล็กแท้
มันทำจากอะไรอ่ะ
มันจะมี 10 นัด
นะ
15 นัด อะไร20
เฮ้ยมันทำจากเหล็กเหรอ
เป็นโครงเหล็กของเลยเนี่ยเหล็กแน่นๆเลยหนักมาก
โอ้หนักมากอ่ะโอ้ยหนัก
หนึก
เฮ้ยเอ้าตังหล่น
อันใหญ่ 250แต่น่าจะมี10 นัด
ตั้งคนไหน
โอ้ มันหนักอ่ะโอ้ยหนักมากเลย
ว่าเขาเล่นได้เพราะมันขึ้น
อะไรเนี่ยของเล่นใหม่ นี่เขาไปเอาของเล่นมาจากที่ไหนเนี่ย
ก็แบบเป็นของสะสม
เหรอ
นี่
สะสมเหรอ
ดูทางนี้ชัดๆนะ
ยาถ้ามันไม่มีใคร ว่าอะไร
อ่า
ที่เหรียญเนี่ย
เหรียญอยู่ตรงนี้
จุดอันใหญ่ก่อนมันต้องรอจนมันหมดเพราะมัน20 นัดมันเยอะไง
แล้วทีนี้เราก็จะอุ้ย อ๋อ
กว่าจะยืน
มันกินตังอ่ะ
มันเป็นกระปุกออมสินไง
อ๋อเป็นกระป๋องออมสิน
เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันหลักการเดียวกัน
เออตลกดีอ่ะ
เนี่ย นะ
อ๋อ
นะ
<laughs> ก็คือเหรียญจะกินเหรียญเข้าไปในปากอ๋อ
เป็นแบบแทนที่จะหยอดเข้าไปก็
เออ ก็ดึง
ฟังแล้วว่า
เออ
ลองดู
ลองดูสิ เออ ลองดูนี้ลองดูนี้ นี่ไง
ยอมสละเหรียญแล้ว
เออ เราต้องยอมสละเหรียญเพื่อเราจะทดสอบ
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห หนักมากขอบอก
เนี่ยวางเหรียญ
สวยจะ
แล้วเรา
วางเหรียญ
ตายอยากเล่นต่อ
ก็กดปุ๊บ
อันนี้10
โอ้ย กินไปเลย
อ่ะ
กินเหรียญไปเลยค่ะ เฮ้ยตลกดีอ่ะ
แล้วเด็ดนะ
เออ เออ นี่ไง กินเข้าไป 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 <laughs> ฮะ
เหรียญ5ก็ได้นี่เหรียญ10ก็ได้
ได้ไหม ก็คือถ้าวางตรงนี้ได้ก็ใส่ได้ใช่ไหม
ได้
เนี่ยตึ๊บ นี่ เราจะยกตรงนี้
ถ้านะตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเท่าไหร่อะคะ ตัวเท่าไหร่อะ
ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 2,500 ครับ
เหรอ
โอ้ย สวยงามมัน
มี อีกสัก30ตัวไหม
คือไม่มีแล้วครับ
เออมันอาจจะขายดีไง
มีไหม
ตอนนี้หาที่ไหนก็ไม่มีแล้วด้วยครับ
<laughs> อุ้ยนี่กินไปแล้ว อ้าว เมื่อกี้กินเหรียญอะไรไป
ใช่ใช่ เหรียญบาท
กินเหรียญบาท
อ๋อตายแล้วเดี๋ยวจะได้แกะมาคืนให้อ๋อ
เหรออ๋อไม่เป็นไรหลายเหรียญละ
<laughs> เลยไปหลายเหรียญแล้วนะอุ้ย
เอาเหรียญใครไปโอ้อันนี้พอดีวันลอยกระทงครับ
อ้าวลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน 12
นึกว่า
อ๋อ
มีเอฟเฟกต์หน่อย
อันนี้ได้ทำไงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ นี่เขาเรียกไฟเย็น
อ๋อไฟเย็น
ใช่ครับเรียกไฟเย็นครับ
มาจุดโอ้โหมาจุดแล้วนี่
อ๋อนี่ไงไฟเย็น
ไฟเย็นที่มันไม่เย็นจริง
ไฟเย็นโอ้โหมันเย็นไหม มันเย็นไหม
<laughs> เนี่ยมันก็แค่อย่างเงี้ยไม่ร้อน
ร้อนนะ
มันร้อนไหม
แต่จริงๆมันร้อนครับ แต่เพียงแต่ประกายมันไม่เย็นแค่นั้นนะครับ
อ๋อ เราจุดไปเจอเราจุดใกล้ๆคนนั้นได้ไหม
อันนี้แหละครับแหมโอ้โหคือแหม
เออ เห็นชัดดี
โอ้แหมมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยนะครับ
มีเอฟเฟกต์ที่หน้า
แล้วต้องเอาเข้าปากไหมเอาเข้าปาก
โอ้โหตายเลยอย่าเลยครับเดี๋ยวเด็กๆเอาไปเลียนแบบ
นี่อันนี้จะเป็นเหล็กเป็นเหล็กอะไรฮะมันหนักมากนี่ตอนถือ
เป็นเหล็กหล่อครับ มันหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเลยนะ
หล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเห็นปะ
อุ้ยตังเต็มเลย
ใช่เพราะว่าผมมาโชว์มาหลายรอบแล้ว
เออสงสัยทดลองบ่อย
นี่ไงตังเต็มกระปุกเลย
ซื้อไปเจอคุ้มเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ ให้ตังค์ด้วยใช่ป่ะ
อาจจะได้ refund กลับไปหลายตังค์สอบถามได้นะ
เนี่ย เป็นเหล็กเหล็กหล่อมา
คือซื้อนี่ได้ตังค์ไปด้วยเขาบอก
นะ
เขาให้ตังค์ด้วย <laughs> อ๋อ อันนี้ตลกอ่ะ อันเนี้ย
ฮะ
หมอฟันอ่ะ
เออ
หมอฟัน
เนี่ยเขาจะมีของสะสม
เออ นี่เป็นของสะสมใช่ไหม
เป็นนาฬิกาอะไรไหมนาฬิกาแดดอะไรมาอะไรต่อ
เนี่ยก็เหมือนกันคือนี่มันเป็น
เออ ตลกจัง งงเลยเนาะทำอะไรเนี่ย
ก็มีข้อ
อะไรนะ อ๋อ ลูกโลก
ก็อย่างเงี้ยมันก็
ลูกโลกนั้นมันเป็นอะไร เป็นเหล็กเหรอ
ใช่ใช่
ทองแดง
แต่ถ้าเป็นพวกลูกใหญ่ๆเนี่ยมันแกนเก่ง
ทองเหลือง
ทองเหลือง
อุ้ย สวยจังเลยอ่ะ
ไอ้ลูกพวกนี้ก็จะมี
โหลูกโลกทองเหลืองสุดยอด
มันจะทำให้
โห ของสะสมเนาะ
ดูสวยขึ้นนะครับอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเปิดแล้วมันก็มีไฟอย่างเงี้ย
อะไรเหรอ อะไรอ่ะ
เวลามองภาพมันก็จะชัดขึ้น
อะไรนะ
ตอนนี้เป็นโลกของเรา
โลกของเราอ๋อโลกของเราอืม
อ๋อโลกของเรา เนี่ยมีหลายๆอย่างเลยครับ
ค่ะ
วันนี้มีไฟเย็นก็มีนะครับกระเทียม
เออ กระเทียมเหรอ กระเทียมตุ๊บแต๊บตุ๊บแต๊บเหรอ
เทศกาลนี้มันต้องมีครับของมันต้องมี
ของมันต้องมี ใช่ใช่ของมันต้องมี
มีจุดนิดๆหน่อยๆรำลึกถึงความหลัง
เออ เราลึกถึงความหลัง
หลายๆอย่างบางทีมันก็
เออ เนาะ ดูดิ เออ ลูกโลกนี่ลูกโลก
นี่หมุนได้ด้วย
เอ้ยเอ้ย เออ อ๋อ
เป็นนี้นี่มันเป็นนี้ที่หมุน
ถ่วงไว้ใช่ไหมเฮ้ย
ว้าว
เอานะเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบได้เหมาแล้ว เกือบได้เหมาแล้ว เกือบได้เหมาแล้ว
ผมว่าไม่ค่อย
อ้าวก็ไม่ตรงอะซีโร่ของเรา
นะ
ประเทศอินโดนีเซียอยู่ตรงนี้
ใส่ผิด
นี่ ใช่ใช่เออต้องประกบโลกให้ตรง อ๋อ โอเค
แต่เนี่ยมันมีแป้นหมุนได้
มันมีแป้น
ตั้งแล้วมันจะหมุน
อ๋อแล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
เออมันก็หมุนไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรหัวเราะ
เนี่ย
ก็จะมีเป็นไอ้ตัวข้างบนเนี่ยมัน
ก็มีเนี่ยถ้าเกิดอะไรนะปีใหม
อืม่
สงกรานต์เอ้ยไม่ใช่วันคริสต์มาสเนี่ยโอ้โหเนี่ยของ
โอ้โหนี่โลกของเรา
เพียบเลย
สวยงาม
นี่นะ
นี่โลกของเราโลกของเรา
ใบใหญ่
ของเล่นเยอะเลยเนาะ
เนี่ยโลก
โอ้นี่โลกข้างในเล็กๆก็มีน่ารักอ่ะ
นะ
เป็นของสะสมเนาะ
เป็นของที่ตั้งโชว์ตั้งอะไรแบบ
ตั้งโชว์ใช่ใช่
ซื้อเพื่อความสบายใจ สบายใจที่ได้ซื้ออ๋อนี่
โอ้
เฮ้ยอันนี้ลอย
ไหนแล้วทำไมลอยอ่ะเป็นแม่เหล็กแน่เลย
เออเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมลอยได้ใช่ไหม
ดูดิ
นั่นเอาอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ทดสอบของเขา
เล่นของเขาพังวะ
ทดสอบของเขาจะพังแล้ว อืม
อ๋อนี่
ต้องวางไว้แล้วมันก็จะ
นี่มันดูดข้างบนเลยนะ เฮ้ยสงสัยมันแนวนี้แน่เลย
อ๋อ ไม่ใช่ใส่เมื่อกี้ถูกแล้ว เออ อ๋อนั่นไงมันก็จะหมุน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 
เฮ้ย
อันนั่นนั่นนั่นหมุนเร็วไปหมุนเร็วไป
มันเป็นแม่เหล็ก
เออ เนี่ยเด็กชอบอันนี้เนาะไฟ
เออไฟเย็น
เย็นไฟเย็น มันอันนี้กระเทียมนี่ใช่ไหมอันนี้กระเทียม
ไฟเย็นกับเม็ดกระเทียม
อะไรอ่ะอ๋อกระเทียมเม็ดนี่ไง
ปลาแล้วแป๊ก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 อ่ะ
อ๋อแล้วอันนี้อะไรอ่ะเท้าสะเก็ดไฟคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
เอาไหนก่อน
อืม
อันนี้หนูอยากรู้มันคืออะไร
ช้าสวรรค์
นี่อะไรอ่ะ อ๋อชิงช้าสวรรค์เหล็กใช่ไหม อ๋อน่ารักจัง หมุนดิหมุนดิ อืม ต้องให้เห็นไฟอ่ะเออ มันมืด
นะ
โอ้ชิงช้าสวรรค์น่ะน่ารัก โอ้เขาเข้าใจทำเนาะ เออ อืม
หมุนได้จริงเนี่ย
หมุนได้นะเออหมุนไปหมุนกลับเออ
ลื่นด้วย พวกนี้เป็นกล่องดนตรี
นี่โรบอทโรบอท
อืม
<laughs> กล่องดนตรี
อ๋อดีจะให้เอาเป็นสำนึกถึงเขา
มันไม่จิกอ่ะ
อ๋อ
มันจะจิกแน่เลยจิกปะ
เป็นเจ้าของร้านขายเลยนะ
คือความจริงเขารู้นี่แบบมันจะ
อ๋อก็หมุนไปเรื่อย
คือหมามัน สัตว์เลี้ยงอ่ะ
ช้าหมุน
ที่มันไม่ได้หวังอะไรจากเราเรารักเขาเต็มที่
ๆอ๋อค่อยๆหมุนชิงช้าสวรรค์ อ๋อนี่ไงค่อยๆเออน่ารักดี
เออแต่นี่ พรุ่งนี้เปิดแบบนี้ก็ได้
ต้องให้พี่เขารีวิวเพราะว่าเราทำไม่ค่อยเป็นหรอก
เนาะพี่เขาเจอเจ้าของไงเขาจะรู้
เขาจะแบบว่า ดับมาก
ใช่ ของเล่นเยอะมาก
อ๋ออันนี้เขาเรียกของสะสม collectible
ของสะสมของสะสม
อย่างเรียกว่าของเล่นเขาเรียกว่าของสะสม
ใช่
อ๋อเรื่องของเล่น
อ้าวถ้าของเล่นมันจะไว้เล่นอย่างเดียวแต่ถ้าของสะสมมันไว้เชยชมโอ้โห
อ๋อไว้ชมว่านี
แหม่คุณ
นี่นี่
ตายแล้ว
คารมคมคายมาก อ่า
นี่จริงๆเป็นนาฬิกาที่ผมชอบมากเลยนะเพราะผมมีความรู้สึกมันเหมือนกับนาฬิกาเก่าๆอยู่รุ่นหนึ่งอะ
โอ้โหเออใช่ นาฬิกาอะไรเนี่ย
ฮะ
ที่มันแวบ
อะไรอ่ะ
ดูดินี่นาฬิกา
อันนี้เป็นเกียร์
อ๋อ
มันหมุนได้ด้วย
ฮะ
พอเวลามันหมุนจริงๆไอ้ครับแผ่นข้างหลังมันต้องไม่หมุนตามแต่อันนี้พอดีมันหมุนตาม
อ๋อเหรอ
พอมันไม่หมุนตามภาพมันจะเป็นการสลับแล้วมันจะเคลื่อนที่เหมือนกันเนี่ย
ตกลงนี้เนี่ยมันเดินไหมนาฬิกาเนี่ย
อ๋อ
มันเดินนาฬิกาไม่เดินครับถ่านหมด
<laughs>
แต่ตัวข้างหลังมัน
แล้ว
ไอ้นั่นน่ะเดินไอ้ข้างขวาเนี่ยเดินอันเนี้ยเดิน
ยังติดอยู่ อันนี้เดินครับ
อ๋อ เออ
<laughs> เดินแล้วก็
ไม่ใช่ของแปลกๆให้มาเหมือนกับมาเดินสำเพ็งอ่ะ
เออ เออ แล้วก็มีจักรยานด้วย
เออเนี่ย
<laughs>
แล้วแกขายจักรยานได้ด้วย
เออขายจักรยานด้วยเออ
หลายคันหลายคันนะ ม
อันนี้อะไรอ่ะตะกร้าอ๋อตะกร้าใส่อันนี้
ี อ๋อ
ตะกร้าที่มันใส่รถนี่ไง
นี่จักรยานไฟฟ้า ครับได้
อืม
เอาติด
จักรยานไฟฟ้า เออ
บิดเนี่ย
อ๋อใช้บิดใช้บิด วืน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 ใช่ไหม ปั่นก็ได้
ใช่
แล้วก็ใช้ไฟฟ้าก็ได้
ตัดได้
อืม ปั่นก็ได้เออ
ได้ แล้วใช้ไฟฟ้าได้ด้วย
อืม
สวยนะ
จักรยานไฟฟ้าเออ
มัน เก็บพับง่ายเขียนได้ด้วย
พับง่ายฮะ เออเข็นได้เข็นได้ดีเออพับแล้วเข็นได้เนาะ
เลี้ยวได้ด้วย นะ
เออ ดีงาม
มันพับได้ด้วยอันนี้พับได้ด้วยเราพับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
หมื่นกว่าบาทมั้งหมื่นต้น
หมื่นต้นต้นอืม
12,000 บาท12,000 13,000ประมาณ
อืม
โอเครถไฟฟ้าเนี่ย
เออ มันมีปุ่ม
ขายไม่ทันขายไม่ทัน
อ้าวนู่นขาย
พอดีติดงานแล้ว งานเข้า
เออ ขายไม่ทัน
ขายไม่ทันขายไม่ทันขายดีเนาะ
นะ
เออขายทั้งจักรยานของสะสมด้วย
เออนู่นอ่ะนู่นนู่นเรียงข้างในเรียง
เยอะแยะเลย เออข้างในก็มีจักรยานอยู่ตรงนู้นเนี่ยข้างใน
เออข้างในมีของใหม่เรียง
นั่นมีของใหม่เพียบเลยเนาะ
ใช่เรียง
ขายได้แล้วก็ยังมีของสต็อกหมายถึงว่ามีของให้ลูกค้าได้ตลอด
ได้เลยอ่ะ
เออ
สั่งมาซื้อได้เลย
เนี่ยดูดิขายดีอ่ะ ขายดีขายดี คนมาซื้อเยอะเลย
อืม มันไม่มีของแปลกๆไอ้พวกนี่ไปดูถ้วยสุดยอดเลย
อืม ฮะ
มีปลา
อะไรอ่ะ
อยู่ในถ้วยจริงๆเลยนะดูดิมีน้ำด้วยเหมือนมันฉ่ำๆเหมือนมีน้ำเห็นปะ
อ้าวจริงเหรอ อ๋อมันมีน้ำเออจริง
เห็นปะแต่จริงๆมันเงาเนี่ยดูสวย
อ๋อมีปลาอยู่ข้างใน
เออเนี่ยเป็นถ้วยน้ำจิ้มอ่ะ
ไม่ใช่ดิถ้วยชาเหรอไม่ใช่น้ำจิ้ม
ใช่เอออันเนี้ยน้ำจิ้มก็ได้มั้งเนี่ยแต่ว่าสวยดูดิ
อืมสวยจัง
มันเงาเงาเหมือนมีน้ำอยู่ในข้างในนะแต่ไม่ใช่มันไม่มีน้ำนะตอนแรกนึกว่ามีน้ำตอนแรกจับนึกว่าเฮ้ยมีน้ำอยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ย
อ่าใช่ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เออน่ารักนะ
เออดูดิ
นี่ไงปลา
อืมมันเงาเงาเหมือนมีน้ำฉ่ำๆอยู่นะ
ปลาในถ้วยอ่า
ใช่เดี๋ยวนี้เขาแนะนำให้ดื่มให้กินปลาครับร่างกายจะได้แข็งแรง
ตกลงถ้วยอะไรเนี่ยถ้วยชา
มันจะเป็นถ้วยชาถ้วย
ถ้วยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ไอเดีย
อ๋อแต่มันทำเหมือนมันมีน้ำอยู่ข้างในเลยเนาะ
ใช่คล้ายๆครับเพราะตัวนี้มันเป็น
เนี่ย แล้วงี้ถูกความร้อนมันไม่ละลายเหรอ
ไม่ครับพวกนี้เผาอุณหภูมิสูงมาแล้วไอ้ตัวนี้จะมีเป็นเซตด้วยนะครับนี่ครับจะมีที่ฝาก็จะมีปลาด้วย
อ๋อเหรอ เออ โอ้นี่ใบหนึ่งไม่300-400เลยเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย <laughs> คือแหม คือ
เพราะเราต้องกินปลาด้วยไงมันเป็นปลาตรง
ใช่
ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปลา
ไอ้ตัวนี้ใบยัง45 บาทครับ
โอ้โหเหรอแล้วถ้าเกิดราคาพิเศษอะ
แล้วปลามันจะหายไปไหมใครกินแล้ว
ไม่หายมันยังอยู่
ไม่
ฮะ
ในนี้ครับ
ว่าปลามันจะรอด
แล้วราคาพิเศษเท่าไหร่เนี่ย
จะแหมเอาอีกแล้ว คืออันนี้ให้ผมเล่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
45 บาท ถ้าราคาพิเศษก็ประมาณ60 บาท
โอ้60 บาท60 บาท
ราคารถพิเศษพวกนี้นี่สีเหมือนจักรยานเราเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอะช้อน
ช้อนสีลุงนี่ไง
โอ้โห
เป็นไงแจ๋วไหม
โอ้โห
สีเหมือนจักรยานนั่นน่ะไอ้มิ้นท์น่ะดูดิ
อ๋อนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเลอะหรือว่าอะไร
ตำหนิเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตำหนิหรืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อยี่ห้อ
เออเขาปาทับอันนี้ไว้
อ๋อเขาประทับยี่ห้อไว้
อืม
โอ
ดูช้อนสวยมากเลยนะ
้ อ๋อมีประทับยี่ห้อด้วยเนี่ย
เออใช่เขาประทับเป็นภาษาจีนไว้
เออ
ดูดิ
อ๋อ
อ่ะ สีลุ้งอ่ะ
เออ
เงา
เออสีลุงอะกินแล้ว
เป็นอลูมิเนียมแน่เลยเนี่ย
มันจะหลุดไหม
ไม่หลุดหรอก เป็นอลูมิเนียมไงอลูมิเนียม
ฮะเอาเหรออ๋อ เออมีลายสลักด้วย
อืมนี่มีของดีแปลกๆนะครับดูดิ
ของเยอะแยะเนาะ
ดูดิ
เฮ้ยแต่ดูถ้วยชานี่ดิมันใสเห็นข้างในด้วยอ่ะ
อ่ะแล้วดูนี่ดิ นะสวยนะลายดูดิ
เออโอ้โห มังกร
เนาะเนี่ยสวยมากเลยดูดิ
อืม
เดี๋ยว
โอ้กอดเอาหมุนหมุนไปโค้ดไปไหนแล้วเดี๋ยวอ้าว อ้าวอ้าวสะท้อนอ๋อ อ๋อ เออ สวยงามสวยงาม
ดูเป็นชุดเลยดูดิ
เออ โอ้มีอ๋อนี่มีที่โอ้ยโอ้ย
มาเนี่ย
อ๋อมีที่เกือบเกือบ
อืม
เกือบเกือบเกือบ โอ้ยตกใจตกใจ นี่ไงอ๋อนี่นำบัตรนำบัตร
อ๋อมีนามบัตรด้วยเหรอ
นี่ไงนามบัตร
อ๋อ Transformer Bike
อ๋อนำบัตร Transformer ไปนี่
ไม่ได้ขาย ไปขายอย่างอื่นด้วย
อ๋ออ๋อมีหลายอย่าง อืม <laughs>
ให้ดูที่ใส่นามบัตร
เออแหมนี่ใส่นามบัตรยังน่ารักเลยคิดดู
อุปกรณ์จักรยาน
ฮะ อืมอ๋อนี่อุปกรณ์จักรยานอยู่ตรงโน้น อ่าอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นเยอะแยะมากมาย
โอ้นี่ดูนี่
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะจานเหรอ
เป็น
โหมีด้ามมีที่จับด้วย
จานก็ได้จานข้าวใส่กลับไงทอดไข่อะไรเงี้ย
อย่างกับเออ
แล้วมีด้านจับ
เขามีที่จับให้เลยเนาะ
เออผมว่าตั้งกินข้าวเนี่ยตอนเจียวไข่เสร็จปุ๊บใส่อย่างงี้แล้วก็
อ๋อ
ผัดผักอะไรเงี้ยแล้วถือมาเลยไง
<laughs> นึกว่าอย่างกระทะเลย
เนาะเข้าใจทำนะ
อืม
เข้าใจหาของ
ใช่ใช่ของเขาเยอะแยะหลากหลาย
ของเก็บ
โอ้โหของสะสม ดูอันนี้ดิหมากรุกนะ
เออหมากรุกสากล
อืมสวยงาม
คริสต์มาสนี้เนาะ
นี่สกีสโนว์ โอ้น่ารักอ่ะ อืมทำดิ เออของเล่นเยอะเนาะ โอ้
มันเป็นไม้ น่ารัก
จริงอ่ะ
มาชอบอันใหญ่อะมันนั่งไว้ในห้องนอนน่าจะเพลินอันไหนอันใหญ่ อันไหนล่ะ ที่เป็นบ้าน เหมือนในที่ เรามองที่เราช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอยู่ ใช่คนที่พวกเหมือนช็อกโกแลตใช่ไหม เหมือนที่นั่นเลยอะนะ ได้เหมือนกันเลย